พอ <laughs> ไอ้เชี่ยอย่างเร็ว เฮ้ย
มันลื่นมันเบรกไม่ได้เด้อ ได้ยินเสียงแต่นู่นน่ะ
ซิ่ง
หรอ
ซิ่งเกินไป
ไม่ได้ซิ่งท่อมันดังเฉย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อกราฟ
สวัสดีครับ เพชรเก้
สวัสดีเพื่อนนิก
โอ้ยโอ้ยใช้ได้ว่ะ
แม่งมาตั้งแต่เริ่มเลยว่ะ <laughs> ยังไม่ทันยังไม่ทันยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ก็คือซ้อมไว้เนี่ยเวลาตะคริวกินขาไปรู้สึกว่าเออ
อ่ะจำไว้นะคะนักเรียนถ้าอยาก
นี่คือ
downhill หรือว่าลง pumptrack น้องต้อง squat แบบนี้ เอาหลังพิงกำแพงอย่างนี้แล้วขาเป็นเส้นตรงนี้
แต่พอเล่นจริงไม่มีกำแพง
ให้มัน
กลัวแล้วเว้ย
เล่นจริงไม่มี
เพื่อฝึก
เสา เล่นจริงไม่มีกำแพง
เพื่อ
เสาเท่านั้น
เพื่อ
คือแบบ
เพื่อฝึกเพื่อฝึกอะไรคะกล้ามขาตรงนี้
อ่ะไหนลองเอายกขึ้นที่หน้าพิง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเลียว
ดูนะคะนักเรียน ดูดูไว้ ไอมีนบอกมึงมึงฝั่งนี้โทซายโทซาย
รู้จักแฟน
ไม่ฝั่งกูโคแมน
เข้าโค้งอะเพชรแม่งเทโค้ง เจ้าหน้าที่เขามองว่า ไม่นะไม่มีใคร
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครเลยวันเนี้ย
มีกระดมีกระไม่มี
เงียบมาก เนี่ยแล้วมึงก็ใส่ ชุดเนี่ยดู
เปรี้ยวไง
มึงแบบ
เรา เราอยากเปรี้ยวฮะ
เปรี้ยวนี่คือนิสัย
ใช่ไอ้กลิ่นตัวดิ
โอ้
เอาใหม่หนึ่งสองสาม ใครรู้ว่าเราตกเขานะ โพสแบบว่าไม่รู้ว่าเราเจ็บ เขาจะไม่รู้นะ เขาจะไม่รู้นะว่าแขนบวมเนี่ย เขาจะไม่รู้ว่าแผลลึก
ตุยตุยเลย
ดูแลดูแลหนูหน่อย
อันนี้คือ โป๊ะนะ ดูสิอะ
อ่ะ อ้าเห็นป่ะเนี่ยพอหนูอ้าเห็นป่ะได้ยินเสียงจิ้งหรีดมันตอบกลับนะ
โลกโลกหลักเลิกหลักไม่กล้ามองกล้องเลย
เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเอ๊ะเห็นปะ
ไม่
อ้า
เลิก
อ้า
มองกล้องให้หนึ่งที ใจเขาได้ ใจเขาได้
ปิดกล้องยังไงอะ ตรงนี้เหรอ?